ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์ที่หมุนเอียง จนเหมือนกำลังนอนกลิ้งไปรอบดวงอาทิตย์ ที่นั่นหนาวเย็นที่สุดในระบบสุริยะ ลมแรงพัดเกือบพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันยังมีวงแหวนบางๆ ซ่อนอยู่ในความมืด และดวงจันทร์หน้าตาแปลกๆ นี่คือยูเรนัส โลกน้ำแข็งปริศนาที่หลายคนแทบไม่รู้จัก คำถามคือ มันยังซ่อนความลับอะไรไว้อีก ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่เหมือนถูกหลบอยู่ในมุมเงียบๆของระบบสุริยะมาตลอด ต่างจากดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์ที่ใครๆก็เห็นด้วยตาเปล่า ยูเรนัสอยู่ไกลเกินไป มองด้วยตาธรรมดาก็เหมือนดาวดวงเล็กๆในท้องฟ้า จนหลายพันปี มนุษย์เราไม่เคยรู้เลยว่ามันคือดาวเคราะห์ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นักดนตรีที่กลายมาเป็นนักดาราศาสตร์ นามว่าวิลเลียมเฮอร์เชล หยิบกล้องโทรทัศน์ขึ้นมาส่องดูท้องฟ้า เขาเจอวัตถุที่ดูไม่เหมือนดาวฤกษ์ทั่วไป มันเหมือนจะเคลื่อนที่ช้าๆบนท้องฟ้า เฮอร์เชลเองก็ยังไม่แน่ใจตอนแรก คิดว่าอาจเป็นดาวหางด้วยซ้ำ แต่พอเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ก็พบว่ามันคือดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่ไม่มีใครเคยจดบันทึกมาก่อน การค้นพบครั้งนั้นเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการดาราศาสตร์ เพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์ค้นพบดาวเคราะห์ใหม่ด้วยกล้องโทรทัศน์ ไม่ใช่แค่เห็นด้วยตาเปล่าเหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ต่อมาดาวดวงนี้ได้รับการตั้งชื่อว่ายูเรนัส ตามเทพเจ้ากรีกโบราณ ออรานอส เทพแห่งท้องฟ้าและสวรรค์ เพื่อให้สอดคล้องกับการตั้งชื่อตามตำนานเหมือนดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะ แต่น่าแปลก แม้มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ยูเรนัสกลับไม่เคยดังเหมือนดาวเสาร์หรือพฤหัส อาจเพราะอยู่ไกลเกินไป ภาพถ่ายก็มีน้อย และจนถึงตอนนี้เรามียานเพียงลำเดียวเท่านั้นที่เคยแวะไปทักทายมัน ถ้าเปรียบดาวเคราะห์แต่ละดวงเหมือนลูกข่าง ยูเรนัสก็คือลูกข่างที่ล้มกลิ้งไปกับโต๊ะ ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่จะหมุนเอียงเพียงเล็กน้อย อย่างโลกเราเอียงประมาณ ยี่สิบสาม องศา ทำให้เกิดฤดูกาลที่เราคุ้นเคย แต่ยูเรนัสต่างออกไป มันเอียงเกือบ เก้าสิบแปด องศา เหมือนกำลังนอนตะแคงหมุนไปรอบดวงอาทิตย์ ภาพที่ได้เลยแปลกมาก เวลามองวงโคจรของมันก็เหมือนลูกโลกถูกวางลงนอน แล้วหมุนกลิ้งไปเรื่อยๆ แทนที่จะหมุนตั้งตรงเหมือนดาวเคราะห์อื่นๆ ผลลัพธ์คือ ฤดูกาลบนยูเรนัสสุดขั้วมากๆ เวลาขั้วหนึ่งหันเข้าหาดวงอาทิตย์ มันจะโดนแสงสว่างส่องตลอดทั้งวัน ไม่ใช่วันหรือเดือน แต่ยาวนานถึง สี่สิบสอง ปี ในขณะที่อีกซีกหนึ่งต้องจมอยู่ในความมืดนานพอๆกัน ลองนึกภาพนะ ถ้าเราไปยืนที่ขั้วยูเรนัส ชีวิตทั้งชีวิตอาจเห็นแต่แสงแดด หรือไม่ก็ความมืดสนิท โดยแทบไม่เคยเห็นการผลัดเปลี่ยนเหมือนเช้าค่ำบนโลกเลย เป็นโลกที่เวลาและฤดูกาลไม่เหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคยเลยจริงๆ ยูเรนัสได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์น้ำแข็ง แต่ความจริงแล้วมันหนาวยิ่งกว่าที่คิด อุณหภูมิที่วัดได้ต่ำสุดถึงประมาณลบสองร้อยยี่สิบสี่องศาเซลเซียส หนาวยิ่งกว่าดาวเนปจูนซะอีก ทั้งที่เนปจูนอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่า แล้วทำไมมันถึงหนาวผิดปกติขนาดนั้น ปกติแล้วดาวเคราะห์แก๊สยักษ์จะมีความร้อนภายในคายออกมา ทำให้อุณหภูมิรอบนอกไม่ต่ำจนสุดขั้ว แต่ยูเรนัสกลับเหมือนปิดเครื่องทำความร้อนในตัวเองเอาไว้ ไม่ค่อยปล่อยพลังงานออกมาเท่าไหร่ นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่าอาจมีชั้นพิเศษในชั้นในของมันที่กักเก็บความร้อนไว้ หรือไม่ก็ในอดีตยูเรนัสอาจเคยชนกับวัตถุยักษ์จนทำให้โครงสร้างภายในเปลี่ยนไป ผลก็คือ ดาวเคราะห์ดวงนี้เงียบ เย็น และแทบจะไม่ปล่อยพลังงานออกมา ราวกับโลกน้ำแข็งที่หลับไหลอยู่ในความมืดของระบบสุริยะ พูดถึงวงแหวนของดาวเคราะห์ หลายคนคงนึกถึงดาวเสาร์ก่อยเสมอใช่ไหม วงแหวนของมันใหญ่ สวย สว่าง จนเห็นได้แม้แต่กล้องเล็กๆบนโลก แต่จริงๆ แล้วยูเรนัสก็มีวงแหวนเหมือนกัน เพียงแต่มันซ่อนตัวอยู่ในความมืด วงแหวนของยูเรนัสถูกค้นพบในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนที่นักดาราศาสตร์เฝ้าดูการเคลื่อนที่ของดาวยูเรนัสผ่านหน้าดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง แสงจากดาวฤกษ์กระพริบหายไปชั่วขณะก่อนและหลังยูเรนัสเคลื่อนผ่าน เหมือนมีอะไรบางอย่างบดบังแสง นั่นคือเงื่อนงำแรกที่บอกว่ายูเรนัสมีวงแหวน แต่วงแหวนเหล่านี้ไม่สว่าง ไม่สวยเหมือนของเสาร์ มันบาง มืด และแทบจะมองไม่เห็นด้วยกล้องธรรมดา นักดาราศาสตร์บางคนเปรียบว่ามันเหมือนวงแหวนผี อยู่จริง แต่ซ่อนอยู่ในเงามืดของอวกาศ ปัจจุบันเรารู้ว่ายูเรนัสมีวงแหวนอย่างน้อย สิบสาม วง วงที่เด่นที่สุดชื่อว่าอิปซิลอน เป็นเหมือนเส้นบางๆสีดำตัดกับฉากหลังของท้องฟ้า บางวงกว้างเพียงไม่กี่กิโลเมตร และประกอบไปด้วยก้อนหินหรือเศษน้ำแข็งขนาดเล็กที่ไม่สะท้อนแสงมากนัก สิ่งที่น่าสงสัยคือ วงแหวนเหล่านี้อาจเกิดจากการแตกสลายของดวงจันทร์เล็กๆ ที่ถูกแรงโน้มถ่วงฉีกออก หรือบางทีอาจเป็นเศษซากการชนในอดีตของยูเรนัสเอง เราเองก็ยังไม่รู้แน่ชัด ลองจินตนาการดูนะ ดาวเคราะห์สีน้ำเงินอมเขียวที่หมุนเอียงอยู่ในความมืด และรอบๆตัวมันมีวงแหวนบางๆ ดำสนิท ลอยอยู่เงียบๆ ราวกับผีเฝ้ารอบตัว เป็นความงดงามแบบลึกลับที่ต่างจากความอลังการของเสาโดยสิ้นเชิง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ยูเรนัสต่างจากดาวเคราะห์อื่นก็คือ ดวงจันทร์ของมันไม่ได้ตั้งชื่อตามเทพเจ้ากรีกหรือโรมันเหมือนเราคุ้นเคย แต่กลับได้แรงบันดาลใจจากบทละครของเชคสเปียร์และกวีอังกฤษในยุคเดียวกัน ปัจจุบันยูเรนัสมีดวงจันทร์ที่เรารู้จักแล้ว ยี่สิบเจ็ด ดวง ชื่อเต็มไปด้วยกลิ่นอายวรรณกรรม ไม่ว่าจะเป็นทิตาเนีย โอเบรอน แอเรียล อัมเรียล และมิรันดา แต่ละชื่อมาจากตัวละครในบทละครเชคสเปียร์แทบทั้งสิ้น ฟังแล้วโรแมนติกมากกว่าดวงจันทร์ของดาวอื่นๆ ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าจะพูดถึงดวงจันทร์ที่แปลกที่สุดต้องยกให้มิรันดา มันเป็นดวงจันทร์เล็กๆ แค่ราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่พื้นผิวของมันเต็มไปด้วยรอยแผลราวกับปิ้นขึ้นมาใหม่ บางส่วนเป็นหน้าผาสูงหลายกิโลเมตร สูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์หลายเท่า มีหุบเขาลึกและลักษณะภูมิประเทศที่ดูเหมือนถูกตัดแปะจากคนละชิ้นส่วน นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามิรันดาเคยแตกออกแล้วประกอบกลับมาใหม่จากแรงโน้มถ่วง จนกลายเป็นโลกเล็กๆ ที่หน้าตาเหมือนปิ้นศิลปะชิ้นประหลาดกลางอวกาศ ฟังดูแล้วเหมือนดาวเคราะห์ยูเรนัสจะไม่ได้มีแค่ตัวมันเองที่ลึกลับ แต่แม้กระทั่งดวงจันทร์เล็กๆ รอบๆ ตัวมัน ก็ยังเต็มไปด้วยปริศนาให้เราอยากไปค้นหามากขึ้นทุกที หนึ่งในทฤษฎีที่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่จริง ๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีอยู่จริงบนยูเรนัสก็คือ ฝนเพชร บรรยากาศของยูเรนัสเต็มไปด้วยก๊าซมีเทน ซึ่งประกอบด้วยคาร์บอน พอเราลงไปลึกๆ ความกดดันสูงมากจนโมเลกุลแตกออก คาร์บอนที่ถูกบีบอัดจะจับตัวกันกลายเป็นผลึกเพชรเล็กๆ แล้วตกลงมาเหมือนเม็ดฝนร่วงลงสู่ชั้นลึกของดาว ลองนึกภาพดูนะ แทนที่จะเป็นละอองฝนเย็นๆ แบบที่เราคุ้นเคย กลับเป็นฝนที่ประกอบด้วยคริสตัลเพชรนับล้านล้านเม็ดร่วงกราวลงมาจากท้องฟ้าสีครามอมเขียว มันคงเป็นวิวที่ทั้งสวย ทั้งเหนือจริง และน่าจะอันตรายสุดๆ ถ้ามีใครไปยืนอยู่ตรงนั้น นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับบอกว่า เพชรเหล่านี้อาจไม่ได้หยุดอยู่แค่ชั้นบรรยากาศ แต่ค่อยๆ สะสมทับถม กลายเป็นมหาสมุทรเพชรลึกอยู่ใต้ผิวดาว ถ้ามันเป็นจริง ยูเรนัสก็อาจมีขุมทรัพย์ธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ แต่แน่นอนนี่คือโลกที่มีอุณหภูมิติดลบ สองร้อย องศา แถมแรงกดดันสูงกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ดังนั้นการไปยืนดูฝนเพชรด้วยตาตัวเองคงเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้ ทว่าภาพในหัวมันสวยเกินห้ามคิดใช่ไหม ฟ้าเงียบๆในความมืดสุดขอบระบบสุริยะ แล้วอยู่ๆเพชรโปรยปรายลงมาแทนหยดฝนราวกับหิมะ โลกแห่งนี้เลยกลายเป็นตำนานที่ทั้งลึกลับ ทั้งโรแมนติก และทั้งโหดร้ายในเวลาเดียวกัน ถ้าคิดว่าพายุเฮอริเคนบนโลกคือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดแล้ว ยูเรนัสจะทำให้เรารู้ว่า ธรรมชาติยังมีอะไรที่รุนแรงกว่านั้นอีกหลายเท่า บนโลก พายุเฮอริเคนที่แรงที่สุด ความเร็วลมก็ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง นั่นก็มากพอจะพัดบ้านเรือน รถยนต์ หรือแม้แต่ตึกสูงให้พังพินาศได้แล้ว แต่บนยูเรนัส ความเร็วลมสูงสุดที่ตรวจวัดได้ คือประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ค่ะ เกือบพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ารถเจ็ต เร็วกว่ารถแข่ง และเร็วกว่าสิ่งที่เราจะยืนต้านได้แน่นอน ลองจินตนาการว่าถ้ามีใครไปยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายจะถูกยกปลิวไปเหมือนเศษใบไม้ในพายุ มองไม่เห็นท้องฟ้าเลย มีแต่ม่านแก๊สสีฟ้าอมเขียวปั่นป่วนรอบตัว มันไม่ใช่แค่ลมแรงธรรมดา แต่เป็นลมที่หอบพลังของโลกทั้งใบ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ลมบนยูเรนัสไม่ได้เหมือนกันทุกที่ บางจุดมีลมพัดสวนทิศทางกัน ราวกับม้วนเกลียวขนาดมหึมา บางส่วนกลับสงบอย่างผิดปกติ ทำให้ดาวดวงนี้ดูเหมือนกำลังหายใจอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์เองยังสงสัยว่าอะไรเป็นต้นกำเนิดของลมที่แรงขนาดนี้ ทั้งที่ยูเรนัสไม่ได้ปล่อยพลังงานความร้อนออกมามากเหมือนดาวยักษ์ดวงอื่น บางทฤษฎีบอกว่าพลังงานแสงแดดเล็กน้อยที่ตกกระทบ กับการหมุนเอียงแปลกประหลาดของมัน อาจสร้างความปั่นป่วนมหาศาล จนก่อให้เกิดพายุที่เกินจินตนาการของเรา บนโลกแค่เฮอริเคนก็ทำให้เมืองทั้งเมืองเสียหายยับ แต่บนยูเรนัส พายุนั้นใหญ่กว่าทั้งทวีป และลมที่พัดแรงกว่าหลายเท่า มันไม่ใช่สถานที่ที่มนุษย์จะไปยืนรับลมแล้วหัวเราะได้แน่นอน มันคือโลกแห่งพายุที่เตือนให้เรารู้ว่า ธรรมชาติในจักรวาลนี้ยังมีพลังมากกว่าที่เราคิดไว้เสมอ ถ้าโลกของเราเปรียบเหมือนบ้านที่มีหลังคาคอยป้องกันลมฝน สนามแม่เหล็กก็คือเกราะที่คอยปกป้องเราจากพายุอนุภาคอันดุเดือดของดวงอาทิตย์ มันมักจะจัดเรียงอย่างเรียบร้อยตรงกลางดาว แต่ยูเรนัสไม่เป็นแบบนั้นเลย สนามแม่เหล็กของยูเรนัสทั้งเอียงและหลุดศูนย์ เอียงเกือบ หกสิบ องศาจากแกนหมุนของดาว และจุดกำเนิดก็ไม่ได้อยู่ตรงกลาง แต่เหมือนเลื่อนไปข้างๆ ประมาณหนึ่งในสามของรัศมีดาว ฟังดูเหมือนของเสียหรือเครื่องจักรที่ตั้งแต้มไม่ตรงตำแหน่งสักอย่าง ผลก็คือ เส้นแรงแม่เหล็กของยูเรนัสไม่ได้โอบล้อมดาวอย่างสมมาตร แต่บิดเบี้ยว แปลกตา บางจุดยื่นยาวออกไปเกินคาด บางจุดกลับสั้นและบิดงอ มันเลยสร้างสภาพแวดล้อมรอบดาวที่ชวนงงสุดๆ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แสงเหนือ แสงใต้ หรือออโรราบนยูเรนัสก็เลยไม่เหมือนใคร เพราะปกติบนโลกเราจะเห็นออโรราที่ขั้วโลกเหนือหรือใต้เป็นหลัก แต่ยูเรนัสกลับมีออโรราที่อาจโผล่ขึ้นตรงไหนก็ได้รอบดาว บางครั้งปรากฏในแนวเฉียงเฉียง คล้ายลำแสงสีน้ำเงินอมเขียวพุ่งทะลุออกมาจากจุดที่คาดไม่ถึง ลองจินตนาการนะ คุณมองดาวเคราะห์สีน้ำเงินหม่นๆอยู่ในความมืด และจู่ๆก็มีลำแสงออโรราพุ่งออกมาจากด้านข้างของมัน ไม่ได้อยู่ตรงขั้ว ไม่ได้เป็นวงโค้งสวยงาม แต่เป็นประกายแปลกตาเหมือนภาพจากอีกมิติหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ว่าทำไมสนามแม่เหล็กของยูเรนัสถึงบิดเบี้ยวแบบนี้ บางคนสันนิษฐานว่าเกิดจากโครงสร้างภายในที่ไม่เป็นชั้นๆแบบเรียบง่าย หรืออาจเป็นผลพวงจากการชนครั้งใหญ่ในอดีต ที่ทำให้ทั้งดาวเอียง และสนามแม่เหล็กเพี้ยนตามไปด้วย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ยูเรนัสได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้แต่แม่เหล็กที่ควรจะเป็นสิ่งธรรมดา ก็ยังสามารถกลายเป็นความลึกลับที่เต็มไปด้วยคำถามในจักรวาล แม้ยูเรนัสจะเป็นดาวเคราะห์ใหญ่โตขนาดมหึมา แต่จนถึงตอนนี้มนุษย์เราเคยไปเยือนมันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ยาน Voyager สอง ของ NASA เดินทางผ่านใกล้ๆยูเรนัส หลังจากที่มันใช้เวลาหลายปีบินไกลออกจากโลก ลองนึกภาพบรรยากาศตอนนั้นนะ โลกทั้งโลกแทบจะหยุดหายใจเพื่อรอดูภาพถ่ายแรกที่ส่งกลับมา เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้เห็นดาวเคราะห์ที่ถูกลืมดวงนี้อย่างใกล้ชิดจริงๆ และเมื่อภาพปรากฏขึ้น สิ่งที่เห็นคือ ดาวเคราะห์กลมโต สีฟ้าอมเขียว เรียบ เงียบ และลึกลับ ราวกับลูกแก้วน้ำแข็งที่แขวนอยู่กลางอวกาศ Voyager สอง บินผ่านในระยะใกล้แค่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรจากยอดเมฆ มันถ่ายภาพพื้นผิวที่แทบไม่มีลวดลายเหมือนดาวพฤหัสหรือเสาร์ที่เต็มไปด้วยพายุ เราเห็นแต่โลกสีน้ำเงินอมเขียวที่ดูนิ่ง ๆ แต่ซ่อนความลึกลับเอาไว้เต็มไปหมด ภาพถ่ายยังเผยให้เห็นสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน วงแหวนบางๆ รอบยูเรนัส และดวงจันทร์หลายดวงที่แทบไม่มีใครรู้จักมาก่อน เช่น มิรันดา ที่มีหน้าผาสูงน่าตกใจ Voyager สอง คือผู้ที่ทำให้ชื่อเหล่านี้ถูกจารึกลงในตำราดาราศาสตร์ สิ่งที่น่าขนลุกคือ หลังจากการบินผ่านเพียงครั้งนั้น ยานก็เดินทางต่อไปสู่เนปจูน และออกจากระบบสุริยะไป จนถึงวันนี้เวลาผ่านมากว่า สามสิบห้า ปีแล้ว ไม่มีใครกลับไปหายูเรนัสอีกเลย เรายังมีแค่ภาพถ่ายเก่าๆจากยุค แปดสิบ เอาไว้ศึกษา และนั่นก็ทำให้ยูเรนัสยังคงเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกสำรวจน้อยที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ยักษ์ทั้งสี่ มันเหมือนเราได้แค่เดินผ่านใครสักคนที่น่าสนใจสุดๆ เพียงครั้งเดียว แอบมองหน้ากันแวบเดียว แล้วก็หายไปจากชีวิต จนถึงวันนี้ภาพถ่ายสีฟ้าอมเขียวนั้น ก็ยังเป็นเพียงร่องรอยความทรงจำครั้งเดียวของการสำรวจยูเรนัสโดยตรง หลังจาก Voyager สอง บินผ่านยูเรนัสไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบหก เราก็เหมือนปล่อยให้ดาวเคราะห์ดวงนี้เงียบเหงาอยู่คนเดียว ไม่มีใครกลับไปหาอีกเลยกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว ทั้งที่มันเต็มไปด้วยปริศนาที่เรายังตอบไม่ได้ แต่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามผลักดันภารกิจใหม่ๆ เพื่อไปหาคำตอบ หนึ่งในข้อเสนอที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือ Uranus Orbiter and Probe หรือ ยู โอ พี ยานลำนี้ถ้าเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่แค่บินผ่านเหมือน Voyager สอง แต่จะเข้าไปโคจรรอบยูเรนัสอย่างยาวนาน และปล่อยยานลูกลงไปเจาะบรรยากาศโดยตรง เพื่อวัดองค์ประกอบ อุณหภูมิ และความดันแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน อีกโครงการที่ยุโรปกำลังสนใจคือ Muse Mission to Uranus for Science and Exploration แนวคิดก็คือ ส่งยานโคจรไปเก็บข้อมูลยาวๆ หลายปี ทั้งดวงจันทร์ วงแหวน และสนามแม่เหล็กอันประหลาดของยูเรนัส ถ้าได้ไปจริง เราอาจเห็นภาพชัดๆ ของดวงจันทร์แปลกๆ อย่างมิแรนดา หรือไททาเนีย ในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ปัญหาคือยูเรนัสอยู่ไกลมาก การจะส่งยานไปถึงต้องใช้เวลานับ สิบ ปี และต้องใช้พลังงานมหาศาล บางแผนพูดถึงการปล่อยยานช่วงต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ เพื่ออาศัยแรงโน้มถ่วงช่วยจากดาวพฤหัสทำให้ไปถึงยูเรนัสได้ในช่วงกลางศตวรรษนี้ คำถามก็คือ เราจะต้องรอไปอีกกี่สิบปี ถึงจะได้เห็นข้อมูลใหม่ๆ จากโลกน้ำแข็งลึกลับดวงนี้ หรือว่านักสำรวจรุ่นลูกหลานของเราเท่านั้นที่จะได้รู้ความจริง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือยูเรนัสยังรอเราอยู่ ปริศนาของมันตั้งแต่ฝนเพชร สนามแม่เหล็กเพี้ยนๆ ไปจนถึงดวงจันทร์หน้าตาแปลก ยังเป็นเหมือนหนังสือที่เปิดไว้เพียงไม่กี่หน้า และภารกิจในอนาคตนี่แหละ จะเป็นกุญแจ เปิดไปสู่บทต่อไปของเรื่องราวดาวเคราะห์ที่ถูกลืมดวงนี้ ยูเรนัส บางทีอาจเป็นเพียงแค่จุดสีฟ้าเล็กๆ เวลามองผ่านกล้องโทรทรรศน์จากโลก แต่เบื้องหลังจุดเล็กๆ นั้น มันคือโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับมากกว่าที่เราคิด เรารู้แล้วว่าที่นั่นมีฝนเพชรโปรยปรายอยู่ใต้บรรยากาศ มีดวงจันทร์แปลกๆ ที่เหมือนต่อขึ้นมาจากเศษชิ้นส่วน มีวงแหวนผีที่ลอยอยู่เงียบๆในความมืด และยังมีสนามแม่เหล็กเพี้ยนๆ ที่ไม่มีใครเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไร ความลับพวกนี้ไม่ได้แค่ทำให้ยูเรนัสดูน่าสนใจ แต่มันยังบอกเราด้วยว่าระบบสุริยะของเรายังมีบทเรียนอีกมากมายที่รอการค้นพบ ปัญหาคือเรายังแทบไม่ได้สำรวจมันเลย เรามีเพียงภาพถ่ายเก่าๆจาก Voyager สอง เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน แล้วก็ไม่มีใครกลับไปอีก ยูเรนัสจึงยังเป็นเหมือนหนังสือที่เปิดอ่านไปได้เพียงไม่กี่หน้า แต่เต็มไปด้วยบทต่อๆไปที่เราไม่รู้ว่าจะเขียนไว้อย่างไร บางทีภารกิจใหม่ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นยานโคจรหรือยานสำรวจบรรยากาศ อาจเป็นกุญแจที่พาเราไปเปิดหน้าถัดไป และคำตอบที่ได้อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเรา ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับยูเรนัส แต่เกี่ยวกับระบบสุริยะทั้งระบบเลยก็ได้ ว่าดาวเคราะห์เกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมถึงต่างกันขนาดนี้ และสุดท้ายแล้วจักรวาลกำลังบอกอะไรกับเรา แล้วคุณล่ะ คิดว่าความลับที่แท้จริงของยูเรนัสคืออะไร ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันดู เผื่อมุมมองของคุณอาจเป็นไอเดียใหม่ๆ ที่น่าคิดสำหรับทุกคน และอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพราะเรายังมีเรื่องราวลึกลับของจักรวาลอีกมากที่เราจะเล่าให้คุณฟัง